Paraphrase ไม่เก่ง อ่านแล้วแปลกๆ ตั้งใจฟังคลิปนี้ เพราะวันนี้พี่ไอมี สาม ข้อง่ายๆ ที่จะทำให้การ paraphrase ของเราดีขึ้น อันดับแรก อ่านทำความเข้าใจประโยคต้นทางแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยย้ำนะว่าต้องเข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ย การที่เราเขียนออกมา paraphrase ออกมา มันอาจจะทำให้ผิดความหมายก็ได้ ความหมายเกินหรือความหมายขาดแบบเนี้ยเสี่ยงมากๆ สอง เขียนคำแปลออกมาเป็นภาษาไทยโดยที่ให้มันธรรมชาติที่สุดอ่านแล้วไม่แปลก
สวัสดีครับ
เอาพูดง่ายๆก็คือมันเหมือนคนทั่วไปเขาเขียนหรือว่าพูดกัน แล้วก็มาข้อ สาม ได้เลย แปลจากประโยคภาษาไทยของเราเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่งถ้าทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้การ paraphrase ของเราเนี่ยเป็นธรรมชาติ และมันคือการใช้ภาษาของเราจริง ๆ ถ้าเกิดว่าเรา paraphrase แล้วเราดูประโยคต้นทางสลับไปด้วยเนี่ยมันจะยาก เพราะเราจะทำได้แค่เปลี่ยนคำหรือไม่ก็แค่เปลี่ยนตำแหน่งเฉยๆ แล้วบางทีมันออกมาเนี่ยมันไม่เป็นธรรมชาติ อย่างเมื่อวานพี่ไอเจอเคสนักเรียน เขาใช้ during กับ after ด้วยกัน ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราใช้ preposition มันจะต้องเลือกใช่ไหมถ้าเป็นหมวดเดียวกันนะ มันต้องเลือกว่าคุณจะใช้คำว่าอะไร แค่ สาม ข้อนี้ค่ะ ก็ทำให้การ paraphrase ของเราดีขึ้นแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ไปให้คนที่กำลังจะสอบ IELTS หรือว่าคนที่กำลังเขียน thesis อยู่นะ มีประโยชน์มากจริง ๆ ค่ะ